ห้า ข้อที่คุณควรทำเมื่อคุณถูกปฏิเสธ ไม่ว่าจะเป็นปฏิเสธในเรื่องของการงาน ในเรื่องของความรัก หรือเรื่องใดๆก็ตาม ยิ่งการเสนอการงานของเรา หรือแม้กระทั่งเป้าหมายที่เราอยากจะทำให้ลุล่วง มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด เรานำเสนอคนที่เราคิดว่าเขาจะซื้อหรือเขาจะตัดสินใจกับเรา อาจจะไม่ได้ดั่งใจคิด และวันนี้หากคุณเจอข้อถูกปฏิเสธนั้นแล้ว ข้อที่หนึ่งที่คุณควรทำก็คือหยุดเฝ้าคิดเฝ้ากังวลในเรื่องราวที่ผ่านมากับความล้มเหลวครั้งนั้น เมื่อเราต้องเจอความล้มเหลว แต่ขออย่างหนึ่งอย่าล้มเลิกในความมุ่งมั่นที่คุณจะต้องทำต่อและไปต่อเท่านั้น จงเชื่อมั่นเสมอในตัวเอง ทำในสิ่งที่เราต้องการทำนั้นต่อไป ก้าวเดินต่อไป ถ้าสิ่งนั้นมันคือสิ่งที่ใช่สำหรับคุณ ก็ใส่ให้เต็มร้อยนะ วันนี้ต่อให้คนทั้งโลกหรือต่อให้คนรอบข้างของคุณยังไม่เห็นความเชื่อมั่นในตัวคุณ แต่คุณจงเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง ที่คุณได้ตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างแล้วคุณมีเป้าหมายอย่างชัดเจน ข้อหนึ่งนั้นอย่าหยุดเฝ้าคิดกังวลกับเรื่องที่ถูกปฏิเสธมานะ ข้อที่สองหากคุณถูกปฏิเสธก็จงแก้ไขในข้อผิดพลาดในสิ่งที่เราทำแน่นอน หากสิ่งนั้นที่เราทำนั้นมันเกิดความล้มเหลวหรือการถูกปฏิเสธ ก็กลับมาปรับปรุงแล้วแก้ไขความล้มเหลวนั้น หากเราทำซ้ำเหมือนเดิมกับความล้มเหลว มันก็ย่อมจะล้มเหลวอีก แต่หากวันนี้ความล้มเหลวนั้น เราปรับปรุงเปลี่ยนไปพัฒนาตัวเองมากขึ้น เปลี่ยนวิธีการพูด เปลี่ยนวิธีการคิด ปรับเปลี่ยนวิธีการลงมือทำ หากเราปรับเปลี่ยนเสร็จแล้ว มันจะเกิดผลอย่างไร นั่นก็คือในการเกิดผลลัพธ์ใหม่ๆนั่นเอง หากเรายังจมปลักอยู่กับการถูกปฏิเสธ แล้วเรายังมาทำขบวนการเดิมๆที่มันเคยถูกปฏิเสธนั้น มันอาจจะย่อมได้ผลลัพธ์ที่ถูกปฏิเสธเช่นเดิม ลองปรับเปลี่ยนวิธีการและหาวิธีการใหม่ๆในการลงมือทำนะ ข้อที่สาม หากคุณถูกปฏิเสธ ก็หาวิธีการใหม่ๆเพื่อให้บรรลุเป้าหมายในสิ่งที่ตั้งใจไว้ อย่าล้มเลิกอะไรง่ายๆ ถ้าวันไหนเรายังไม่ถึงเป้าหมายในสิ่งที่เราคิดว่ามันใช่สำหรับเรา ก็อย่าล้มเลิกเด็ดขาด วิธีการใหม่นั้นจะทำให้คุณได้เกิดไอเดียใหม่ๆ อย่าคิดถึงแต่ความล้มเหลวที่ผ่านมา แต่จงให้รีบคว้าโอกาสจากความล้มเหลวนั้น เป็นบทเรียนที่เรารู้ว่าหากทำในสิ่งนั้นมันจะผิดพลาดอีก นั่นคือหากถูกปฏิเสธ จงหาวิธีการใหม่ ข้อที่สี่ อย่ายอมแพ้จนกว่าจะทำสิ่งนั้นให้สำเร็จ โลกใบนี้มีความเที่ยงแท้และความยุติธรรมอยู่เสมอ ตราบใดที่เราสู้ไม่ถอย ตราบใดที่เราไม่หยุด เราก็จะถึงเส้นชัยอย่างแน่นอน คุณอาจจะเคยได้ยินนิทานเรื่องหนึ่ง นั่นก็คือนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่า เจ้ากระต่ายมีความสามารถวิเศษในการวิ่ง มันรู้ว่ายังไงมันก็ต้องชนะ แต่เจ้าเต่าคลานต้วมเตี้ยม แต่รู้ว่าเป้าหมายเส้นชัยอยู่ตรงนั้น มันไม่ยอมที่จะหยุดเดินเลย ด้วยความเชื่อในตัวของมันเอง แม้หากวันนี้มันไม่ชนะ เจ้ากระต่าย แต่อย่างน้อยมันก็ได้ชนะใจตัวเองที่สามารถบรรลุเป้าหมายที่มันรู้ว่าเป้าหมายของมันอยู่ตรงนั้น เส้นชัยอยู่ตรงนั้น แล้วมันก็ไปถึงจนได้ แล้วคุณล่ะ เจอข้อปฏิเสธแค่นิดหน่อย คุณจะล้มเลิกกลางทางเชียวหรือ อย่ายอมแพ้จนกว่าจะทำสิ่งนั้นสำเร็จนะ ข้อที่ห้า ทุกๆการปฏิเสธ เปรียบเสมือนครูชั้นเยี่ยมให้กับตัวของเรา ถ้าหากวันนี้เราไม่เจอบทเรียน ไม่เจอบททดสอบ ไม่เจอปัญหา ไม่เจอความท้าทาย เราไม่เจอการปฏิเสธเลย ก็แสดงว่าวันนั้น ตอนนั้นเราไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ทุกๆการปฏิเสธ เมื่อเราลองมองย้อนกลับไป เรามาหาวิธีการใหม่ เราไม่ยอมแพ้ เราปรับปรุงและพัฒนาตัวเอง จากประสบการณ์ที่ถูกปฏิเสธนั้น มันกลับกลายทำให้เราเป็นคนที่เก่งและยอดเยี่ยมมากขึ้น หากคุณไม่หยุดสักอย่าง วันนี้คุณจะท่องถึงเส้นชัยอย่างแน่นอน ยิ่งถูกปฏิเสธมากเท่าไหร่แล้วคุณไม่หยุด นั่นแสดงว่าจุดยืนของคุณเป็นจุดยืนที่ชัดเจนอย่างมากๆ อย่ายอมแพ้จนกว่าคุณจะถึงเส้นชัยนะ และนี่ก็เป็น ห้า ข้อในการส่งกำลังใจให้คุณไปสู่จุดหมาย หากวันใดวันหนึ่งคุณถูกปฏิเสธมา ก็อย่าลืมเอา ห้า ข้อนี้ไปใช้นะคะ เพื่อการพัฒนาตัวของคุณเองไปสู่เป้าหมายที่คุณอยากได้ ขอบคุณทุกการรับฟัง Podcast บอสออนมันนี่โค้ช เจอกัน Podcast หน้า สำหรับ Podcast นี้ บอสออนมันนี่โค้ช สวัสดีค่ะ